สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสรุปผลฮานอยนะครับฮานอยรวมของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เลขราชก็ปล่อยต่องวดไปเลยนะครับของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนอื่นที่ไปดูผลสรุปตัวเลขกันก็ มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้โชคดีครับ รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวม วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูดบนล่าง เลขนาคราชวางไว้นะครับผม สาม ศูนย์ ตัวประกบหรือคู่วินนะครับผม หนึ่ง แปด สี่ ห้าครับผม เลขราชบอกทุกคลิปทุกครั้งนะครับผมว่าหกตัวนี้สามารถนำไปใช้เป็นตัววิ่งตัวรูดได้ทุกตัวนะครับผม เพราะว่าเลขราชคัดสรรตัวมาแล้วนะครับทั้งหกตัวนะครับมาอยู่ใน ชุดนี้นะครับ แต่ยังไงสูตรก็คือสูตรนะครับผมมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ แต่นะครับผมวันนี้เป็นวันที่ครบ นะครับ ใช้มาหกเดือนไม่เคยหลุดเลยนะครับผมเข้าหกเดือนวันนี้นะครับ เอาละครับผมมาดูครับผม นะครับ คู่เจาะนะครับผมจับคู่แล้วนะครับผมได้สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามสี่ สามห้าครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สี่ห้าครับ หนึ่งแปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แปดสี่ แปดห้าครับผม นะครับ เฉพาะกิจนะครับมาดูผลเฉพาะกิจนะครับมาดูผลกันเลยนะครับ ผลที่ออก เก้าสองแปดศูนย์สาม ครับผม เก้าสองแปดศูนย์สาม เข้ารูดแปด บนนะครับผม เข้ารูดศูนย์ล่างครับผม เข้ารูดสามบนเออเข้ารูดสามล่างครับผม เข้าคู่เจาะนะครับผมศูนย์สามนะครับผม ดีใจด้วยนะครับผมเปิดหัวมาก็ได้สีเด้งเลยนะครับ ดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ดูต่อครับผมผลกาชาดคือแปด อา สาม แปด เก้า สาม สี่ครับผม สาม แปด เก้า สาม สี่ เข้ารูดแปด บนครับ เข้ารูดสาม ล่างครับ เข้ารูดสี่ ล่างครับ เข้าคู่เจาะ สาม สี่ ล่างครับผม ดีใจด้วยครับผมได้สีเด้งอีกแล้วนะครับผมดีใจ เอฟ ซี จริงๆด้วยครับผม มาดูครับผม ฮานอยพิเศษผลที่ออก ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่งครับ เข้าหลักร้อย ห้าครับผม เข้ารูดแปด บนครับ เข้ารูดศูนย์ บนครับ เข้าคู่เจาะแปดศูนย์บนครับ สามตัวแตกห้าแปดศูนย์ครับ มาดูล่างครับ ล่างเข้ารูดแปด เข้ารูดหนึ่งครับล่างครับผม เข้าคู่เจาะ แปดหนึ่งครับผม ดีใจมากเลยครับผมเพราะว่า นะครับผมได้ทั้งสามตัวนะครับผมได้ทั้งตัวรูดบนล่างนะครับ คู่เจาะบนล่างด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเด้งนะครับผมดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมดีใจจริงๆนะครับผม ตามต่อครับผมฮานอยปกติครับ ผลที่ออกห้าห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดครับผม เข้ารูดห้า บนครับ เข้ารูดศูนย์บนครับ เข้าคู่เจาะ ห้าศูนย์บนครับ นะครับ ได้สามเด้งนะครับผมได้สามเด้ง ครับผมฟาดเด้งๆมาสี่หน่อยแล้วนะครับผม มาดูต่อครับผมผล วี ไอ พี ก็คือ แปด สี่ หนึ่ง สาม เจ็ดครับผม เข้ารูดแปด หลักร้อย เข้ารูดสี่ สิบบน เข้ารูดหนึ่ง หน่วยบนครับผม เข้าคู่เจาะ หนึ่ง สี่นะครับ บนครับผม ครับ เข้าลูดล่างสามครับผม นะครับดีใจด้วยนะครับผมสามตัวแตกอีกแล้วนะครับแปด สี่ หนึ่งแตกนะครับเข้าคู่เจาะ อ่า สี่ หนึ่งบนนะครับผมเข้าตัวลูดนะครับผม สี่กับหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าตัวลูดสามนะครับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเด้งนะครับผมดีใจด้วยนะครับ เอฟ ซี ดีใจจริงๆครับผม มาดูเลยครับผมวันนี้ฮานอยเราได้กี่เด้งนะครับสี่ แปด สิบหก สิบเก้า ยี่สิบห้าเด้งนะครับผม ยี่สิบห้าเด้งในห้าฮานอยนะครับ เด้งเด้งไปเลยครับผม นะครับผม ดีใจจริงๆครับกับ เอฟ ซี นะครับผมมาดูต่อครับเลขลาดปล่อยอะไรให้นะครับวันที่ยี่สิบห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ตัวเลขเข้าแบบ วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับแล้วเข้าทุกๆวันแบบนี้เลยนะครับผม นะครับฮานอยรวมวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้นะครับผม แปด สี่ คู่วินครับผม หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ครับ นะครับอย่าลืมนะครับผมตัวเลขทั้งหกตัวนี้นะครับสามารถนำไปเป็นตัวรูดได้ทุกตัวนะครับผมเพราะเลขราชคัดสรรมาแล้วนะครับ แต่ถ้าว่าไม่รู้จะเอาตัวไหนก็เอาตัวหลักที่เลขราชดึงขึ้นมานะครับแต่ตัวหลักก็อาจจะมาน้อยกว่าตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับให้ไปดูสถิติย้อนหลังได้นะครับผม เมื่อจับคู่กันแล้วนะครับผมได้คู่เจาะดังนี้ครับ แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด ศูนย์ครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สอง ศูนย์ครับผม นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมนำตัวเลขของเลขราชนะครับผมไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นด้วยนะครับผม นะครับ สำนักที่ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมชื่นชอบอยู่นะครับผม นำไปเทียบดูว่ามีตัวใดชนนะครับตัวใดชนกับอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับผม นะครับเพื่อประโยชน์ของ เอฟ ซี เองนะครับผม นะครับเลขราชจะพูดสม่ำเสมอนะครับว่า นะครับเลขราชไม่รู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะออกนะครับทำตามสูตรนะครับแต่สูตรที่ทำให้ดูนี้นะครับวันนี้คลิปวันนี้นะครับ วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนี้ครบหกเดือนที่ไม่เคยหลุดเลยนะครับผม ก็ยังเข้าดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไงก็ตามแต่ครับผมขอให้เข้าดีตลอดไปครับผม ขอให้เป็นช่องทางที่ดีให้กับ เอฟ ซี นะครับ นะครับยังไงก็ฝากช่องเลขราชด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมแนะนำและบอกต่อครับผมช่องช่องเลขราชนะครับผมในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียว นะครับผม ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านมีโชค มีลาภกับช่องเลขราชทุกคลิปทุกหวยครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิปฮานอย รวม รัฐบาลไทยและลาวพัฒนาครับผม ขอให้มีโชคมีชัยครับผม รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ